ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านเกษตรกรผู้เข้าวันตำบลวันดิจิทัลโอท็อปซีซั่นสองในวันนี้เรื่องของเวลาแล้วก็ภูมิปัญญาในการที่จะส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นการผลิตให้กับเกษตรกร ซึ่งเป็นรากฐานของประเทศ สิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่บ่งบอกกับเราว่าเราจะต้องคำนึงถึงของข้าวเนี่ย หนึ่งจุดสอง ล้านไร่ รองลงมาก็จะมี
นะครับในครั้ง เป็นปีที่สองนะครับ
ถึงเวลาของ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการลองชูไม้ชูมือขึ้นมาครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของพลังในการขับเคลื่อนทุกภาครัฐทุกหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐต้องการอยากจะนั่งเชิญได้เลยครับอีกสักครู่เดี๋ยวบริเวณพื้นที่บนเวทีเราจะมาเจอความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีโดรนเพื่อการเกษตรอีกสักครู่กลับมาเจอกันครับพี่พี่เกษตรกรทุกท่านนะครับพื้นที่บริเวณด้านหน้าของเราว่างนะครับ บริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนี่นะครับกำลังว่างอยู่นะครับถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันทุกคนพร้อมสำหรับการแม่ทุกคนครับพื้นที่บริเวณด้านหน้านะครับกระเถิบเข้ามาครับถึงเวลาของการเรียนรู้ถึงเวลาที่เราจะมา
รุ่นที่เข้าร่วมโครงการครับจะสามารถวางได้ แล้วก็มีระบบลูกเรืออัตโนมัติครับในการบิน ตัวนี้ข้อดีของรุ่นนี้ครับการไทยความเสียหายจากตัวโดรนด้วยก็มีไปตกเสียหายที่จะ เป็นโดรนที่เข้าร่วมโครงการอยู่ครับก็จะมีจอครับ
ปีที่แล้วที่สุดได้มาตรฐานแล้วก็
ครับ
แบตเตอรี่ก็ต้องผ่าน แต่ชัวร์เราเข้าทดสอบจะได้หนึ่งดาวครับว่าจะเข้าโครงการ